สบายดีพี่น้อง สมวยสิพาพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งบันดอนยาโนงเนาะเพื่อนซาบาทช่อง ไป เพื่อนก็มีแต่เพื่อนใหม่เนาะส่วนลาย สิพาบ่าวขวัญไปซื้อนมเพิ่นบ่ทันได้กินข้าว
เขาย่านนี่พอแต่กี้เราเอาโปกหลบเฮากับบ่ได้เว้า เขาบ่ตีแล้วเราเอาเรื่องจังหูเนาะโตมาขี้เขาเราเบื่อถึงข้องได้หมู่เฮ็ดจังซั่น
เออ
ทุกอย่าง
เราจ้างพูดตะกี้เท่าไรอยู่
เออก็บ่
บอกกันอย่างนี้
ไอ้เตี้ยมันได้
โมเดียงจ้างโมเดียงมันตาย
แล้วก็บุคคลพูดเองนี่แต่เท่านั้นก็เขาบอกเดียวจนซ้ำกับเดิม
เท่าใด
อันนี้6,000
ถามราคาเพิ่นดู วันเท่าใดบ่ นมนะ ราคาสำคัญเนาะพี่น้อง
เบา
เดี๋ยวเขา
สี่โมงคือ ห้าโมงพูนหกอีเต็ม
ถ้าได้กินข้าวเช้าซื้อนม
เจ็ดจังเจ้าของเอง
เด็กหน่อยบันดอน กำลังสิลงไป
สงขลา
สงขลา
บ่าวขวัญก็ไปลงสงขลา ตามมากันพี่น้อง อันนี้ก็คือวัดบันดอนพี่น้อง
โดย
เพิ่นก็ยังทันสมบูรณ์ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากว่า
เป็นวัดเก่าเนาะ
งบประมาณเพิ่นบ่ค่อยหลายพี่น้อง
โดย คน
เรือนชาติเพิ่นก็ ด้านนี้
คนบ่ค่อยได้เนาะสงขลา เงียบเหงาอหลีปี
ก็
พี่ออกสายเฮ้ย อันนี้คือโรงเรียนเนาะพี่น้อง
เรือนชาติเพิ่นพี่น้อง
มีแต่เฮือนใหม่เนาะส่วนหลายเนาะ ปลุกสูงเผื่อไว้
ด้านนี้ก็ไม่พี่น้อง
ด้านซ้าย อันนี้ก็ คือทางไปเมืองชนเนาะ
ทางไปเมืองชนบุรีพี่น้อง เรือนชานเพิ่นก็สิ
สมมติกับสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางไปเมืองของบันดอนเลยเนาะพี่น้อง มาหอดนี่ก็สุดเนาะเพื่อนชาติก็ออกมาหอดนี่แหละ ก็มีแต่ ป่าแต่ดงเนาะพี่น้องบ้านนี้
บ้านเพิ่นบ่ค่อยหลายหลังคาเฮือนพี่น้องเป็นบ้านน้อยๆพี่น้อง นี่ก็เฮือนเพิ่นพี่น้องปลูกข้างทางพี่น้อง
ทางไปเมืองเฮาก็ คือว่าดีอยู่เนาะพี่น้องสำนีกับเพิ่นมา บุกมาเบิกใหม่เนาะ
แต่ยังเป็นทางดินแดงอยู่พี่น้อง
แต่ยังเป็นทาง ดินแดงอยู่พี่น้อง อันนี้คือธงหน้าปีเนาะพี่น้อง ทางธงหน้าปีของบันดอนยาโนงเนาะ
ซึ่งเพิ่นช่วงนี้เพิ่นเห็นหน้าบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันใกล้น้ำ
น้องนี่เขาปล่อยปลาอยู่บ้านเนาะ
เนื่องจากฝนตกมาเมื่อคืนพี่น้อง
ฝนตกพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ แห้งเติบพี่น้องเอ้ยทางบ้านอื่นบ้านไกลกันตกคือกันอยู่บ่เนาะทางน่ะกะ น้ำกะ หงเนาะ
โหทางนะพี่น้อง ทางด้านนี้ก็เป็นดอนพี่น้องดอน นี่เป็นดอนพี่น้อง
ดอนนาปีของสมวยเองพี่น้องแถวนี้กะ
ดอน
สมวยกะพาพี่น้องออกไป หน้าเนาะ ไปเบิ่งว่าบ่อนใดมันมีสัญญาณพี่น้องบ่อนที่ ผู้บ่าวผู้สาวบ้านดอนยาโนงพากันออกไปเล่นเน็ตเนาะพี่น้อง ต้องออกมาเล่นแถวทงไห่ทงหน้าพี่น้องเอ้ยจังมีสัญญาณเนาะเล่นยากแถวบ้านกะ ลำบากมีโทรศัพท์ก็ออกมาเล่นแถวไห่แถวหน้าพี่น้องเอ้ย
เนื่องจากว่าสัญญาณบ่ค่อยมีพี่น้อง
สัญญาณบ่ค่อยมีลักสถานีอยู่ไกลพี่น้อง ไกลนะ
สมมติว่าบ่าวขวัญไกลหน้าพี่น้อง
<laughs> บ่าวขวัญก็บ่เคยมาแต่ให้เพิ่นเป็นคนขับรถพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลยพาพี่น้องเลยหน้ามาจักหน่อยบ่แม่นเฮ้ย นี่ทางเขา จะบ่เจอ มาแต่เพิ่น ทางมันลายแหย่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะทางนี่ก็มันแก้มดินทรายเนาะพี่น้องมันก็เลยบ่เปื้อนพอปานใดเนาะ ตอนน่ะ โอ้โอ้โอ้ นี่เนาะ ทางเขาไปเล่นเน็ตกันพี่เนาะ
บ้านเฮาก็เป็นบ้านนอกพี่น้องห่างไกลจากตัวเมืองพี่น้อง ห่างไกลจากตัวเมืองในการเน็ตก็สิบ่ค่อยมีพี่น้อง
เลาะธรรมศาสตร์ ป่าดอน โอ้ จอดหยัง มาฮอดนี่ก็ฮอดหน้าปีของสมวยเนาะพี่เนาะแต่ก็บ่ได้มีข้าวมีน้ำดอกเพราะว่า เขาไปเฮ็ดหน้าแหลงกันหมดพี่เนาะ ก็ไก่สิฮอดยามเฮ็ดหน้าปีเลยเนาะแต่ว่าเฮาก็เกี่ยวข้าวหน้าแหลงบ่ทันได้แล้วพี่เนาะ
หน้าปีเฮ็ดบ่ได้พี่น้องน้ำท่วม เฮ็ดไปบัดเฮ็ดไปก็บ่ได้พี่น้อง เนื่องจากว่าน้ำยังท่วมอยู่
เนาะ ต้นไม้ต้นตอก็ บ่ค่อย เขียวปานใดพี่น้อง ใบไม้บ่ทันได้ปลงพอปานใด ถ้าบอนข้ามมันแข็งกัน นี่เนาะมาฮอดนี่ก็ฮอดเลยเนาะพี่น้องบอนที่ว่าผู้บ่าวผู้สาว ชาวบ้านดอนยายนงเพิ่นออกมาลิ้นโทรศัพท์เนาะ ก็คือสิแม่นเตียงตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยบอนชุเพิ่นนั่ง ออกมาโอะมาล่มกันเนาะจังว่ามีสัญญาณสื่อสารกันได้ เพราะว่าอยู่บ้านนี่บ่มีพี่น้องเอ้ย
บ้านเฮายังเป็นบ้านนอกอยู่พี่น้อง มันไกลตัวเมือง สัญญาณอิหยังก็บ่ค่อยมี
บ่าวขวัญซื้อนมออกมาสองปองพี่น้อง
เนื่องจากว่าบ่ค่อยทันกินข้าวเช้าพี่น้อง
บ่ควรบ่ทันกินข้าวเช้า
จังไดก็ ขอฝากกดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องหมวยบันดอน
โดยกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์เจ้า
ฝากเป็นกำลังใจเนาะให้สมวยเนาะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง
ให้ ขอขอบใจพี่น้อง
โดย
โดยลาเลยพี่น้อง